เตือนภัยแฮกเกอร์รูปแบบใหม่ระบาดหนักมากในตอนนี้ จากกรณีเฟซบุ๊กของคุณ Nune noppaluck ได้ออกมาแชร์เตือนภัยของแฮกเกอร์รูปแบบใหม่ที่กำลังระบาดหนักมากในช่วงนี้ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าใครทักมาบอกว่าไปเจอรูปเราที่นู่นที่นี่ แล้วมีลิงก์ส่งมาให้คลิก อย่าคลิกเด็ดขาด เพราะเขาสามารถแฮ็กบัญชีเราได้ง่ายมากๆ วิธีแก้ก็คือ ให้เขาแคปมาให้ดูแล้วบล็อกบัญชีที่ทักมาทิ้งไปเลย ระวังกันด้วยนะทุกคน น่ากลัวมาก พร้อมกับได้เผยภาพที่มีคนแชทมาเป็นแชทตัวอย่างของการโดนแฮ็ก ซึ่งในภาพนั้นจะเห็นได้ว่ามีผู้ใช้ LINE หรือ Facebook ได้แอดแล้วทำการทักมาหาประมาณว่ารู้เรื่องหรือยังที่มีคนแอบอ้างเอารูปเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี ไปเจอมาที่นั่นที่นี่ พร้อมกับส่งลิงก์มาให้เพื่อต้องการให้เรากดลิงก์เข้าไปตรวจสอบ เป็นข้อความเหมือนกับการหวังดีว่าเจอคนเอารูปเราไปในทางที่ไม่ดีในกลุ่มแชทหาคู่หรือกลุ่มอื่นๆ อีกทั้งต่อมาก็ได้มีเจ้าของเฟซตัวจริงได้ทักหาคนที่โดนกระทำด้วยว่าผมไม่รู้ว่ากดส่งไปแล้วตรวจสอบไม่ได้ด้วยว่าส่งอะไรไปให้ใครบ้าง ซึ่งการแฮ็กแบบนี้กำลังระบาดหนักมากในช่วงนี้ จึงขอเตือนให้ทุกคนที่ใช้สื่อออนไลน์ต้องระมัดระวังกันให้อย่างดี